สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OH! POR Channel กันอีกแล้วนะครับทุกคนตอนนี้นะจ๊ะยังรู้สึกว่าทุกๆอย่างมันยังคงเงียบงันเหลือเกินไม่ทราบว่าน้องลิซ่าของ เรานั้นน่ะจะมีภาพหรือมีอะไรปล่อยออกมาหรือเปล่านะจ๊ะถ้าแอดจำไม่ผิดเนี่ยงานบูการีเนี่ยจะจัดประมาณราวๆวันที่ 19 ซึ่งก็ตรงกับเวลาประมาณตีหนึ่งของวันนี้นะจ๊ะแอดก็รออยู่แต่ว่ายังเงียบก็เลยคิดว่ามาทำข่าวนี้เนี่ยคั่นไว้ก่อนเป็นน้ำจิ้มนะจ๊ะพอต้องบอกเลยว่าน้ำจิ้มถ้วยนี้นั้นแซ่บมากหวานหยดย้อยที่หนึ่งแก แล้วก็ไม่ได้มีแค่เรื่องเดียวด้วยนะจ๊ะเพราะว่าแอดเอามาฝากถึง 3-4 เรื่องกันก่อนที่เราจะไปรอดูลุคของน้องลิซ่าในงานบูการีงานแบบว่า gala dinner นี้นั่นเองนะจ๊ะก็ไม่รู้ว่าจะปล่อยภาพตอนไหนเนาะแอดก็จะนั่งรอให้นานที่สุดนะจ๊ะถ้าจะเป็นไปได้ทุกคนเอาเป็นว่าเรามาเริ่มจากภาพนิ่งภาพนี้กันเลยดีกว่าที่ตอนนี้นั้นเป็นประเด็นไปทั่ว Twitter ก็แล้วเมื่อน้องลิซ่าของเรานะจ๊ะปรากฏตัวนะจ๊ะอยู่ร้านอาหารแห่งหนึ่งในซิซิลีนะจ๊ะขอไม่ระบุแล้วกันว่าที่ไหนเลยแต่ว่าอยู่ในซิซิลีนั่นแหละซึ่งก็ คือแบบ <laughs> ไอเรามันก็ขอนะเนาะเห็นกัลยาณมิตรที่ดีนะจ๊ะเขาก็สละเวลาไม่ว่าจะยุ่งแค่ไหนน้องลิซ่ามาใกล้ๆก็รีบปลีกตัวมาหากันเลยแม่เนาะก็เพิ่งรับตำแหน่ง CEO ไปอย่างที่แอนบอกล่าสุดไงแกก็มากินข้าวกันนิดนึงเข้าใจป้ะแล้วก็มีคนรู้จักมีทีมงานเนี่ยติดสอยห้อยตามมาด้วยในระยะประชิดนั่นเองนะจ๊ะและแน่นอนว่าเป็นการ confirm ยิ่งกว่าเดิมว่าน้องลิซ่าเนี่ยชุดนี้1,000,000%จ้า แหม่นะชัดขนาดนี้ Anatomy 1 9ต่อ1 1นะจ๊ะคนที่ฟินที่สุดก็น่าจะเป็นแบบว่าลิลลี่อย่างพวกเรานะจ๊ะ <laughs> จริงๆก็น่าจะแอดเองนั่นแหละเข้าใจป้าอ่ะก็เอามาฝากกันนิดนึงแล้วก็อีกอย่างนึงเป็นการ confirm ว่าน้องลิซ่าของเราไปงานบูการีแน่นอนด้วยการอัพ IG Story นะจ๊ะเมื่อราวๆประมาณ 2-3 ชั่วโมงก่อนนะทุกคนตอนแรกแอดว่าจะทำข่าวเลยนั่นแหละแต่ก็ อยากจะรอมาพูดพร้อมกันในคลิปที่น้องลิซ่าปรากฏตัวแต่ทีนี้นั่งรอจนถึงตีหนึ่งครึ่งในตอนที่แอดอัดอยู่ตอนนี้นะก็ยังไม่เห็นภาพก็เลยเอามาอัพข่าวนี้กันก่อนก็แล้วกันนะจ๊ะส่วนเรื่องต่อมานะจ๊ะไม่พูดถึงไม่ได้เพราะตอนนี้น้องลิซ่าของเราทุกคนพระเจ้ามากๆแก ได้รับเสนอชื่อเข้าชิงรางวัล Emmy ประจำปี 2025 ภายใต้รางวัลนักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยมในซีรีส์ดราม่าอย่างเป็นทางการหลังจากที่น้องนะครับแสดงในเรื่อง The White Lotus นั่นเองจ้าร่วมกับนักแสดงท่านอื่นๆอีกมากมายกันด้วยนะจ๊ะไม่รู้จะได้ไม่ได้เพราะว่าบทแต่ละคนก็ไม่ได้เยอะเนอะเป็นการแบ่งเฉลี่ยกันไปนะจ๊ะก็มารอดูกันเนาะแต่ว่าเป็นการแสดงให้เห็นว่าเขาเนี่ยมีการให้เกียรติน้องลิซ่าของเราขนาดไหนนะจ๊ะใส่ชื่อน้องลิซ่าของเราไปด้วยในรอบนี้ต้องเรียกว่าทีมงานทุกคนก็น่ารักกับน้องแล้วก็ให้เกียรติลูกสาวเรามากๆเลยนั่นเองจ้าแต่ลูกสาวเราก็นะแสดงดีด้วยเช่นกันนะจ๊ะก็ไม่ได้แบบว่ามาแบบดังๆอย่างเดียวนะจ๊ะน้องมีความตั้งใจทำให้บทมุกออกมามีเสน่ห์แล้วก็คนพูดถึงหรือบางคนเพิ่งโดนตกจากเรื่องนี้ด้วยซ้ำไปนะจ๊ะก่อนที่จะไปโดนตกอีกทีหนึ่งในโคเชล่าที่เพื่อนๆได้รับรู้จากข่าวก่อนอันนี้ไปแล้วนั่นเองนะจ๊ะ อ่ะแค่นี้ยังไม่พอนะจ๊ะ ไหนๆก็พูดถึงโคเชล่าไปแล้วใช่ไหม ก็มีภาพหลุดออกมาล่าสุดด้วยว่าน้องลิซ่าของเราเนี่ยปรากฏตัวอยู่ท่ามกลางปาร์ตี้กับคุณปีเตอร์เอชนะจ๊ะ ซึ่งเป็น CEO ของ RCA Records นั่นเองจ้า ขอบคุณข่าวจาก HisDD ด้วยนะจ๊ะ ก็ต้องบอกว่าเป็นภาพที่เราเหมือนเห็นคุณพ่อกับลูกสาวกอดกันว่าหนูทำสำเร็จแล้วนะคะทำให้อัลบั้มเนี้ยเป็นที่ยอมรับแล้วก็พาตัวเองมาอยู่ในงานโคเชล่าอะไรก็ว่าไป เป็นบรรยากาศที่เรารู้สึกว่าอิ่มอกอิ่มใจแทนน้องลิซ่าจริงๆนะจ๊ะที่คนทุกคนที่ได้ร่วมงานหรือทีมงานต่างๆที่ได้สัมผัสตัวตนของลิซ่าเนี่ยหลงรักน้องลิซ่าจริงๆเนาะแล้วก็ร่วมแสดงความยินดีอย่างจริงใจแล้วก็โอ้โหยิ้มแบบให้เราเห็นได้ถึงความแบบว่ารู้สึกที่มันพุ่งทะยานออกมาจากจิตใจออกมานี่เข้าใจไหมคะอันนี้พักเพิ่ม <laughs> อันนิดนึงเดี๋ยวคนไม่รู้สึกไงปิดท้ายไปด้วยนะจ๊ะในส่วนของการเตือนทุกคนกันนิดนึงเพราะแอดไปเห็นข่าวจากเรื่องเล่าเช้านี้นะจ๊ะมีประเด็นที่เขาบอกว่าโควิดขาขึ้นต่อเนื่องด้วยนะผู้ป่วยเนี่ยพุ่งกว่า 30,000 คนและเสียชีวิตไปแล้ว2คนนะจ๊ะเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนขอให้ระวังตัวกันด้วยเพราะว่ามันกลับมาแล้วนะจ๊ะใส่หน้ากากใส่แมสกันให้ดีๆนะทุกคนไปไหนอย่าไว้ใจใครง่ายๆแม้กระทั่งเพื่อนร่วมงาน <laughs> ไม่ได้ไปบอกว่ายุให้ตีกันอะไรนะแต่ว่าระวังตัวมากขึ้นนะจ๊ะสำหรับคนที่เดินทางไปไหนมาไหนบ่อยๆเนาะก็เริ่มกลับมาใส่หน้ากากล้างมือกันให้ดีๆนะจ๊ะเพราะว่าถ้าเกิดเราเป็นทีนึงเนี่ยโอ้โหมันไม่ได้หายง่ายๆนะมันปวดหัวมันแบบ ป่วยปวดตรงปวดตัวอะไรกันก็ว่าไปนะจ๊ะอ่ะแอดก็มาฝากกันไว้ประมาณนี้ปิดท้ายไปด้วยไวรัลเพลง When I'm With You ที่ตอนนี้เริ่มกระจายเป็นแบบว่าอะไรที่มันตลกอ่ะเข้าใจปะไปทำมีมกันเนี่ยเลยเป็นการก้มเก็บอะไรบางอย่างทุกคนเก็บทุกอย่างในโลกนี้ต้องใช้การทุบเอวนะจ๊ะ2ครั้งตึกๆเป็น I'm with you <laughs> อ่ะฝากไว้ในคลิปนี้กันแล้วกันเนาะแล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะจ๊ะสวัสดีเด้อ